พระสูตรที่หก ความอยากตัณหา คือต้นเหตุแห่งการทะเลาะวิวาท เพราะอาศัยตัณหาความอยากจึงมีการแสวงหาปริเยสนา เพราะอาศัยการแสวงหาจึงมีการได้ลาโภ เพราะอาศัยการได้จึงมีความปลงใจรักวินิชโย เพราะอาศัยความปลงใจรักจึงมีความกำหนัดด้วยความพอใจฉันทราโค เพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจจึงมีความสยบมัวเมาอัจโชสานัง เพราะอาศัยความสยบมัวเมาจึงมีความจับอกจับใจปริคโห เพราะอาศัยความจับอกจับใจจึงมีความตระหนี่มัจฉริยัง เพราะอาศัยความตระหนี่จึงมีการหวงกั้นอารักโข เพราะอาศัยการหวงกั้นจึงมีเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้นอารักขาธิกรณัง กล่าวคือการใช้อาวุธไม่มีคมการใช้อาวุธมีคมการทะเลาะการแข่งแย่งการวิวาทการกล่าวคำหยาบว่ามึงมึง การพูดคำส่อเสียดและการพูดเท็จทั้งหลาย ธรรมอันเป็นบาปอกุศลเป็นอเนกย่อมเกิดขึ้นพร้อมด้วยอาการอย่างนี้